สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เช้าวันอังคาร เดี๋ยวจะลองมาออกตกปลาแต่เช้าหน่อย เพราะว่าอากาศกำลังดีครับ เดี๋ยวจะดูหมายที่ว่า น้ำมันแห้งไปแล้วก็มันเพิ่งจะขึ้นมาครับเผื่อจะมีตัวลองดูครับ
งานในตลาดทั้งหกแห่งที่เราบอกไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้ทำงานช้าแต่อย่างใด แต่ทีนี้มันก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการขั้นตอนพอรู้ปุ๊บสุ่มสูงมาก่อนใช่ไหมคะแล้วคนเสี่ยงในลำดับต่อๆไปก็ว่ากันไป แล้วก็พี่น้องประชาชนที่ไปตลาดบางแคที่เดินทางเข้าออกก็ไปตรวจกัน
กัดครับ โอ้โห หลุดครับ เสียดายอะเสียดาย
ค่ะ
กัดแล้ว กัดแล้ว แต่เอาไม่อยู่ครับเนี่ย
อ่า
เอาไม่อยู่
ค่ะ
โอ้โห เสียดายครับ ตัวนี้ ตัวนี้ไม่น่าเลย ไม่น่าพลาดครับ ที่ว่าไม่น่า ไม่น่าพลาดเลย
โอ้โหคุณธงชัยบอกว่าไปที่ไหนบอกความจริงอย่าปกปิดเลยเป็นประโยชน์ของตัวท่านเองและเป็นความสบายใจต่อคนรอบข้างอย่าลืมกดไลค์กดแชร์โอ้นี่ขอบพระคุณมากเลย นะช่วยกันคุณเชิดชัยก็บอกว่าไม่ประมาทออกจากบ้านไปไหนมาไหนอย่าลืมหน้ากากล้างมือเป็นประจำใช่แล้วนะคะ
กัดแล้วตัวไม่ใหญ่มากครับ
ห้ามประมาทเป็นอันขาดอันเนี้ยส่วนหนึ่งเกิดจากความหักโหมที่เกิดขึ้นอย่างที่บอกนะคะอ่าเพราะฉะนั้นตอนนี้วิธีการที่จะเข้าออกตลาดมันต้องเข้มงวดมากขึ้นนะคะอ่ะไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
ไม่ไม่ติดเบ็ด
ไปที่เรื่องของวัคซีนกันบ้างนะครับ เรื่องของวัคซีนแอสตราเซเนกาเนี่ยเมื่อวันศุกร์ที่แล้วเราก็จัดรายการกัน
ค่ะ ใช่
เราก็โม้ก่อนเลยว่าคณะรัฐมนตรีและก็ท่านนายกนะครับจะทำการฉีดวัคซีน
คือตอนนั้นยังไม่มีการแถลงข่าวแล้วแล้วก็ที่เราคุยกันก็คือตามกำหนดการเนี่ยประมาณสักเก้านาฬิกาเดี๋ยวท่านนายกจะไปที่สถาบันบำราศนราดูรใช่ไหมคะแต่ยังไม่ถึงเก้าโมงเลยสักประมาณแปดโมงเศษ
ยังไม่มี ครับ การแถลงข่าว
ก็แถลงซะก่อนเรื่อง
กระทรวงสาธารณสุขเขาก็แถลงข่าวบอกว่าต้องจำเป็นต้องมีการเลื่อนการฉีดวัคซีนไปก่อนเนื่องจาก
ใช่
วัคซีนแอสตราเซเนกาเนี่ยมีมีความคิดที่ว่าเชื่อมโยงกับการเกิด หลอดเลือดลิ่มเลือดอุดตันนะครับที่ยุโรป
ใช่ค่ะ
นี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยกัดแล้วครับ
เซเนกาเนี่ยจำนวนสามล้านคนด้วยกัน
กัดแล้วครับนี่
ค่ะ
ปรากฏว่า
กัดแล้วครับกัดแล้วครับ กัดแล้วครับอึ๊บ
นะครับ
อ่า หนึ่งตัวครับนี่
เขาก็อาจ
อ่า เล็กใหญ่เอาไว้ก่อนครับ ตัวแรก
หลังจากนั้นเนี่ยมีผู้เสียชีวิตด้วยหนึ่งรายคือที่เดนมาร์กนะครับแล้วมีข่าว
ปลาเกลือ
ประเทศไทยของเราเนี่ยไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรเลยแต่ว่าใช้แอสตราเซเนกาเหมือนกันก็ต้องยั้งไว้ก่อนแล้วก็รอทางเดนมาร์กหรือว่ารอทางยุโรปนั้น
ค่ะ
อ่า
ตรวจสอบซึ่ง
มันกัดกัดทีแรกอ่ะ
ขออภัยครับ ซึ่งนางสาวแอนนะครับ
อ่ามันมันหลุดไปแบบมันยังไม่โดนตาเบ็ดครับ
ผู้อำนวยการด้านการแพทย์ของแอสตราเซเนกาเนี่ยเขาก็ได้ออกมาแก้ข้อกังวลบอกว่ายืนยันว่าวัคซีนป้องกันโควิด
ก็เลย ซ้ำ พอซ้ำนี่
สิบเก้า ของแอสตราเซเนกาเนี่ยมีความปลอดภัย
ทีนี้เอาให้อยู่เลย อัด
อ้างได้จากข้อพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์และก็ศึกษาทบทวนมาอย่างละเอียดกับประชาชนที่ได้รับ
อัดให้แรงไว้ เหยื่อตัวนี้อาจจะแข็งกว่าตัวเดิมนะครับตัวเดิมที่ผมเคยตกมา
สหภาพยุโรปและสหราช
ตัวนี้อาจจะแข็งกว่าหน่อยมันทำให้
มีหลักฐาน
ติดยากอยู่นะ
อันตราย
แต่ก็ยังได้ครับโอเคครับ
ตันในปอดนะครับแล้วก็ภาวะ
โดยทางสถาบันบำราศนราดูร
ได้มาตัวแล้วครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็เข้าไปดูพื้นที่ไปจัดขบวนอะไรกันไว้เรียบร้อยแล้วแต่ว่า
นี่ กัดแล้วโอ้โห กัดไม่โดนครับ
ก็คือว่าจะไม่อนุญาตให้ประชาชนบันทึกภาพ
โอ้วัด วัดเหยื่อหายเลยเนี่ย
ไมตรีเนื่องจากว่าก็จะมีความ
โอ้โห ลงมาจาก
ข้างเนาะเนาะ
ลงมาจากริมตลิ่งมันกัดเลยอะถามว่า
นี้เนื่องจากว่าวันนี้แอสตราเซเนกา
<laughs> ไม่โดนไม่โดนครับไม่โดนเอาใหม่เอาใหม่
นะก็มีคณะรัฐมนตรีหลายท่านที่เข้าข่าย
เอาใหม่เอาใหม่ กัดหลอกผมนี่
เพราะก็ก็จะไป
อืม
ผู้ติดตามอีกหลายท่านก็กลัวว่า
ซื้อข้าวเปลือกจะได้รับเงินพันบาทต่อตัน
ช่วงนี้เป็นช่วงน้ำใหม่
และเกษตรกรได้รับ ห้าร้อย บาทต่อตัน พร้อมขยายเวลาจัดทำสัญญาเงินกู้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนภาคใต้ถึงวันที่สามสิบเอ็ด
มีกบด้วยครับ
กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ผมเจอกบตัวแล้วครับ
ครับ
เจอกบตัวแล้ว
รวมไทยสร้างชาติกับสำนักโฆษกสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
เจอกบตัวหนึ่ง
เราจะสืบสาน รักษาและต่อยอด
กระโดดมาจากป่าเลย
และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป พระปฐมบรมราชโองการ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
ไม่ตรงเป้าหมายครับเดี๋ยวก่อน
เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โครงการพัฒนาระบบกสิกรรมด้วยศาสตร์พระราชาช่วยส่งเสริมอาชีพให้เกษตรกร
นะครับฟ้ามับไปแล้วครับ ฟ้ามับแล้วครับ ฟ้ามับแล้ว
โดยรวมกลุ่มเพื่อช่วยเหลือตนเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกันให้มีความเป็นอยู่ที่ดีสร้างความเข้มแข็งในระดับชุมชนแต่ละพื้นที่อย่างเหมาะสมต่อเนื่องสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน
ตัวใหญ่ด้วยครับ ยังไม่กัด ยังอ๋อเข้าปากไปแล้วครับ
เพื่อให้เกษตรกรสามารถดำเนินชีวิตได้
ปากแล้ว อื มอยู่ปะเนี่ยโอ้โหไม่อยู่
ด้วยหลัก ศาสตร์พระราชาทรงประชาเปี่ยมสุข
เสียดายฮะเสียดาย ใหญ่ด้วยครับ
ขณะนี้เวลาเจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีต่อไปสถานการณ์ต่างประเทศ
โอ้โห ฮ่า
กระทรวงสาธารณสุขมาเลเซียออกแถลงการณ์ที่ระบุว่า
ใหญ่ครับ
รัฐบาลมาเลเซียเตรียมดำเนินการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด
ค่อนข้างใหญ่เลยตัวดำปีเลย
สิบเก้า ของบริษัทซิโนแวคจากจีนให้กับประชาชนในวันที่
อืม
สิบแปด มีนาคมนี้ หลังได้รับวัคซีนของซิโนแวคชุดแรกจำนวน สามแสน โดส จากที่สั่งไว้ทั้งสิ้น สิบสี่ ล้านโดส โดยนายแครี จามาลุดดิน รัฐมนตรีกระทรวงวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมของมาเลเซีย
หายไปเลยครับทีเดียวครับ
จะเป็นคนแรกที่เข้ารับรับการฉีดวัคซีนดังกล่าว ทั้งนี้มาเลเซียพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ หนึ่งพันสองร้อยแปด คน ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ส่งผลให้มียอดผู้ติดเชื้อสะสมเกือบ สามแสนสองหมื่นห้าพัน คน
มันพอดีมันไปค้างกิ่งไม้ด้วยทำให้
และมียอดผู้เสียชีวิต หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม คน
เวลา
ขณะที่ทางการมาเลเซียเริ่มกระบวนการฉีวัคซีนป้องกันโรคโควิดสิบเก้า
เรา วัดมัน กว่าจะถึงตัวของเบ็ดเนี่ยเบ็ดเบ็ดที่จะมาติดกบอยู่เนี่ย
ของไฟเซอร์ไบโอเอ็นเทค ให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยงแล้ว
มันโดนกิ่งไม้ก่อนมันทำให้
ตั้งแต่ช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
กบมันรู้ตัวก่อนด้วยครับ
และตั้งเป้าฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ให้กับพลเมืองมาเลเซียกว่า ยี่สิบหก ล้านคนหรือร้อยละแปดสิบ
อ่ากัดแล้วครับ
ของประชากรทั้งหมดภายในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า
อืมนี่ครับอืมนี่
รัฐบาลอิตาลีเริ่มบังคับใช้มาตรการควบคุมการแพร่ระบาดโรคโควิด
อืมโอ้โหโดดโดด โดดครับโดดโดด
สิบเก้า ที่เข้มงวดอีกครั้งเมื่อวานนี้
นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วตัว
หลังเผชิญการแพร่ระบาดระลอกใหม่
มาแล้วมาแล้วครับ
ซึ่งเป็นผลมาจากการระบาดของเชื้อโควิด
โอ้โห
สิบเก้า กลายพันธุ์สายพันธุ์อังกฤษ
นี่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 
โดยทางการอิตาลีกำหนดให้แคว้นในพื้นที่สีแดง
จัดไป
ซึ่งเป็นพื้นที่เฝ้าระวังสูงสุด อาทิแคว้นลาซิโอซึ่งเป็นที่ตั้งของกรุงโรม
ตัวที่สองแล้วครับวันนี้
และแคว้นลอมบาเดีย ซึ่งเป็นที่ตั้งของเมืองมิลาน ต้องอยู่ภายใต้มาตรการล็อกดาวน์
ไม่ได้กบ ได้ปลาก็ยังดีครับ
ส่วนแคว้นในพื้นที่สีส้มซึ่งเป็นพื้นที่เฝ้าระวังรองลงมา จะจำกัดการเดินทางข้ามแคว้นหรือเมืองของประชาชน
นี่ครับ
และกำหนดให้ร้านอาหารให้บริการเฉพาะซื้อกลับบ้านเท่านั้น นอกจากนี้ยังเตรียมบังคับใช้มาตรการล็อกดาวน์ทั่วประเทศระหว่างวันที่
พอได้ครับไซส์พอได้
สามถึงห้า เมษายนนี้ ซึ่งเป็นช่วงสุดสัปดาห์เทศกาลอีสเตอร์
นี่ครับ
ทางนี้อิตาลีพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่กว่า สองหมื่นหนึ่งพัน คน และมีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก สองร้อยหกสิบสี่ คน ส่งผลให้มีผู้ติดเชื้อสะสมมากกว่า สามล้านสองแสนสองหมื่นสามพัน คน ที่พัดถล่มพื้นที่วงกว้างของประเทศตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ลุยกันต่อครับ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย
ได้มาสองตัวแล้ว
เก้า คน และสูญหายอีกกว่า สามสิบห้า คน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนเลี้ยงสัตว์เร่ร่อน โดยเจ้าหน้าที่ยังคงเร่งค้นหาผู้สูญหาย ด้านสำนักงานอุตุนิยมวิทยาแห่งชาติจีน
ตอนนี้ผมตกอยู่คลองหน้าไม้นะครับ
ประกาศเตือนภัยพายุทรายจากมองโกเลียที่เคลื่อนเข้าสู่กรุงปักกิ่งและอีกหลายมณฑลตั้งแต่เมื่อวานนี้
ตอนนี้ปลา ก็ไซส์ไม่ใหญ่ครับ
ซึ่งรุนแรงที่สุดในรอบทศวรรษ ส่งผลให้หลายพื้นที่ถูกปกคลุมด้วยฝุ่นหนาทึบสีน้ำตาล
ปลาเพิ่งเกิดมาน้ำใหม่เนี่ย
จนทำให้ทัศนวิสัยต่ำกว่า ห้าร้อย เมตร และค่าฝุ่น ในตอนกลางวันโดยมีฝนบางแห่ง ภาคกลางอากาศร้อนกับมีเช้าหลู่ในตอนกลางวันโดยมีฝนบางแห่งภาคตะวันออกอากาศร้อนกับมีเช้าหลู่ในตอนกลางวันโดยมีฝนบางแห่งลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกภาคตะวันออกอากาศร้อน ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกอากาศร้อนในตอนกลางวัน
แห่กัดเลยครับ กัดเลยกัดเลยกัดเลย
ลมตะวันออก กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อื้อ หื
ทะเล
อ ตัวไม่ใหญ่ครับ นี่ตัวไม่ใหญ่
กรุงเทพมหานคร
ไซส์ปลาเค็มเหมือนกันครับอึ๊บ
อากาศร้อน
อ่านี่ครับ
กับมีเช้าหลู่ในตอนกลางวัน
ไซส์ปลาเค็ม
สภาวะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้ากองบัญชาการกองทัพเรือทะเล
จัดไปครับวันนี้สามแต้มแล้ว
วันนี้น้ำขึ้นสูงที่เวลาแปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที
เดี๋ยวมาตกกันต่อครับ ช่วงนั้นช่วงนี้น้ำขึ้นนะครับ มันก็ปลาก็จะไปหากินตามหญ้ากอหญ้าครับ ตีขึ้นฝั่งแล้วก็ลากลงมา มีตัวเป็นโดนครับ นั่นกัดแล้วครับกัดแล้ว นี่เห็นไหมฮะ มีตัวเป็นโดนเนี่ยเห็นไหม กัดแล้วครับเนี่ย กัดอีกแล้วนี่ อุ้ย โอ้โห เป็นไง เป็นไง พยศจะไม่มีอะ
กำหนดอัตราดอกเบี้ยผิดนัดชำระ
โอ้โห โห โห เดี๋ยว ไป เก็บก่อน
ไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์
แต้มที่สี่ของวันนี้ครับ
ซึ่งอันนี้จะเป็นการกำหนดลดอัตราเบี้ยผัดลงมาเพื่อให้
เช้านี้
กับความสามารถในการชำระหนี้ของลูกหนี้นะคะ ซึ่งต่างจากเดิมเลย
ก็ไม่ใหญ่หรอกครับ เป็นไซส์ปลาเค็ม
สามารถที่จะกำหนด
ปลาเกลือ
เบี้ยผิดนัดชำระหนี้ได้เองนะคะ
เดี๋ยวนะครับ
เขาเคยประกาศไว้ว่าถ้าผิดนัดเนี่ยจะต้องจ่ายอัตราดอกเบี้ยสูงสุดที่อาจจะประกาศ
อ่ะ เอา เหยื่อออกก่อน
เป็นอัตรา
แว่นก็ไม่ค่อยได้ ไม่ได้เอามาด้วย
ก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ระยะนี้มองไม่ค่อยเห็น
กรณีก็อาจจะสูงถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
อ่ะ ได้แล้ว
นะคะ ก็จะเป็นกระทบกับความสามารถในการ
เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อเลย
เรื่องที่สามนะคะเรื่องสุดท้ายเลยก็จะเป็นการกำหนดลำดับการตัดชำระหนี้นะคะ
อึ๊บ
โดยเรากำหนดให้ตัดค่างวดที่ค้าง
จัดทรงก่อน
เป็นลำดับแรกนะคะ
รู้สึกว่าเหยื่อผมนี่จะเก็บทรงไม่อยู่แล้วเนี่ย
งวดที่หนี้ผ่อนเข้ามา
โดนไปสี่ สี่ตัวนี่เก็บทรงไม่อยู่จริงๆเลย
คือว่าเมื่อหนี้ที่ชำระเงินเข้ามาเงินที่จ่ายเข้ามา
เดี๋ยวผมจะ ไล่ตีไปเรื่อยๆ มันจะตีได้สองแถบครับ ตีเลียบชายฝั่งไปฝั่งนี้ ฝั่งที่เรายืนแล้วก็ตีไปฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามแล้วก็ตีก็กอมาครับ ลากลงเหมือนกับ มีเหยื่อมันอะลงมาปลาปลามันนอนอยู่แล้วมันก็จ้อง เข้าชาร์จเหยื่อ ครับ น่าจะโอเคแล้วครับวันนี้กับปลาช่อนไซส์ อ่าปลาเค็มสี่ตัว เดี๋ยวผมคงต้องหยุดไว้แค่นี้ก่อนเพราะว่าวันนี้ผมยังไม่ได้หยุดงานผมต้องไปทำงานต่อ โอเคนะครับ เจอกันใหม่นะครับ